กินบ่มูมมาม กินบ่เร็ว กินช้าๆก็คือบ่อยากนะจ๊ะทุกคนจ๋าแต่กินเร็วๆจังซี่ก็คือว่า อุ้ยตะกละเนาะจ๊ะเนาะ <laughs> หรือว่าหิวนี่เองนะจ๊ะเนาะทุกคนจ๋าไปแล้วนะจ๊ะเนาะขอบบุญขอบคุณหลายๆเลยนะจ๊ะเนาะที่เขามารับชมและรับเบิ่งช่องสาวสาว in Sweden จ้ะพี่น้องจ๋า เพื่อนใหม่เลยนะจ๊ะเนาะเพื่อนใหม่เขามาแล้วเขามาเบิ่งแล้วก็กด love love กดติดตามได้เลยนะจ๊ะเนาะแล้วก็เขียนคอมเมนต์ไว้พร้อมเรียบร้อยเลยเด้อจ้ะเนาะอย่าให้สาวเหลือหน่อยน้ำหาเด้อจ้ะเนาะ <laughs> น้ำหามันหายากยากนะจ๊ะเนาะพี่น้องจ๋าใน YouTube บางช่องเพิ่นกับบ่มีให้เห็นนะจ๊ะเนาะ สาวเหลือหน่อยก็ซอกหาคลิปเก่าๆจ้ะเพื่ออยากเจอเพิ่นนะจ๊ะเนาะ ทุกคนจ๋าฟังแหน่จักหน่อยนะจ๊ะเนาะพี่น้องจ๋าก่อนที่หนีอันก่อนที่อันอัน เด้งดึงเด้งดึงออกจากคลิปนี้เนาะจ๊ะเนาะพี่น้องจ๋าอันบ่แม่นเด้งดึงออกอัน ซับหายนะจ๊ะเนาะเด้งดึงคือไปเบิ่งไปเบิ่งช่องอื่นนะจ๊ะพี่น้องจ๋าฟังแหน่จักหน่อยเนาะจ๊ะกับสำหรับเพื่อนใหม่เนาะจ๊ะเนาะ กดไลค์ กดติดตามได้แล้วก็คอมเมนต์ไว้ แล้วก็ สาวเหลือน้อยก็สินำไปเนาะจ้ะเนาะพี่น้องจ๋าแต่หากว่า อันบางช่องสาวเหลือน้อยก็นำหาเพิ่นบ่พ้อเนาะจ้ะเนาะพี่น้องจ๋านำหาบ่พ้อเลยนะจ๊ะเนาะ search ใน YouTube หาจังใดก็หาบ่พ้อเนาะจ้ะเนาะเพราะว่าช่องเพิ่นขึ้นใหม่มาเนาะจ้ะเนาะช่องเพิ่นเกิดใหม่มาแล้วบัดนี้เพิ่นบ่ฮู้ในการที่ว่า หรือว่าเพิ่นบ่ search จังไดก็ search หาบ่พ้อนะจ๊ะพี่น้องจ๋าก็เข้าไปทำ playlist ไว้ หรือว่าเข้าไปเปิดเป็นชุมชนไว้เนาะจ้ะเนาะทำเฮ็ดจังใดเข้าไปเบิ่งในกูรูหลาย ๆ ช่องนะจ๊ะเนาะที่ว่าเพิ่นอั่น อั่นสอนเฮ็ดเปิดช่องใหม่จังไดเนาะจ๊ะเนาะว่าเขาไปเปิดในชุมชนหรือว่าให้ค้นหาง่ายๆจังซี่เนาะจ๊ะเนาะเฮาก็ที่ค้นหากันได้เนาะจ๊ะเนาะบางช่องสาวเหลือน้อยค้นหาเพิ่นบ่ได้เลยจ้ะพี่น้องจ๋าก็ต้องถิ่มกันไปซื่อๆเนาะจ๊ะเนาะก็ต้องหย่ากันไปซื่อๆเนาะจ๊ะเนาะเพราะว่าเฮาค้นหาเพิ่นบ่พ้อบ่เจอเนาะจ๊ะเนาะพี่น้องจ๋าก็ ก็ฝากไว้ตรงนี้นำเนาะจ๊ะเนาะกับสำหรับเพื่อนใหม่ที่เข้ามาที่ว่านั่นทันได้รู้เรื่องที่ว่าต้องไปเปิดชุมชนหรือว่าต้องไปเข้าศึกษามาก อีกอีกเทื่อนึงเนาะจ๊ะเนาะเพราะว่า เขาไป search หาเฮาเฮาไป search หาเพิ่นก็เฮาหาเพิ่นบ่พ้อเนาะจ๊ะทุกคนจ๋าก็ฝากไว้ตรงนี้นำเนาะจ๊ะเนาะไปแล้วนะจ๊ะเนาะสวัสดีจ้า ฮัลโหล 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 กราบสวัสดีจ้า ฮัลโหล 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 ทุกคน ฮัลโหลเลยนะจ้าทุกคนจ้า ฮัลโหลหลายหลายแล้วนะจ๊ะเนาะทุกคนจ้ากราบสวัสดีจ้า กราบสวัสดีงามๆอีกแล้วเทื่อนึงนะจ๊ะเนาะทุกคนจ้าพบพ้อกับช่องสาวสาว in Sweden ย้ำแรงแรงย้ำอยากแซ่บๆอีกแล้วนะจ๊ะทุกคนจ้าวันนี้สาวเรือน้อยก็มาจัดหนักจัดเต็มอีกแล้วนะคะ ทุกคนคะมาเลยนะจ๊ะนี่เลยนะจ๊ะเนาะ ไก่งวงจ้ะพี่น้องจ๋า ฟังบ่ผิดนะจ๊ะเนาะมื้อนี้สาวเรือน้อยก็จัดไก่งวงบ่แม่น ไก่ตอกนะจ๊ะเนาะไก่งวงจ้ะไก่ตอกบ่กินจ้ะจอกจ้ะ <laughs> นี่เลยนะจ๊ะเนาะเว้าหลายกะใหญ่ห่างนะจ๊ะเนาะ ไก่งวงดุ้นใหญ่ๆโตๆเลยนะจ๊ะกับน้ำจิ้มกับซอสบักพริกอีกแล้วจ้ะทุกคนจ๋า นี่เลยจ้ะตูดมาทางนี้เลยนะจ๊ะทุกคนจ๋ามองเห็นไหมจ๊ะทุกคน สาวเรือน้อยก็มาจัด มันใหญ่ซะเหลือเกินจ้ะพี่น้องจ๋ากับซอสบักพริกนะจ๊ะพี่น้องจ๋านี่เลยนะจ๊ะเนาะ ใหญ่กว่าหัวสาวเรือน้อยอีกจ้ะ บ่รู้ว่าจะกินหมดหรือเปล่านะจ๊ะเนาะกิโลหนึ่งจ้ะพี่น้องจ๋าเกือบกิโลนะจ๊ะเนาะมาจ้ะเว้าหลายกะใหญ่ห้างนะจ๊ะเนาะ เฮามากินไก่งวงน่องไก่งวงด้วยกันเลยนะจ๊ะ มาจ้ะพี่น้องมื้อนี้ ก็อยากจะแหนอยู่จ้ะพี่น้องจ๋าสาวเรือน้อยก็อยากจะแห่นเหมือนกันนะจ๊ะแต่ว่าแห่นไม่ไหวนะจ๊ะนะปากไม่กว้างพอนะจ๊ะนะอืมเราก็มาลองกันนะจ๊ะหั่นมาเป็นตอนแล้วจ้ะทุกคนจ๋ามาจ้ะซีมนะจ๊ะเนาะ อืม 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 แซ่บ อืม เอาลูกหลาขึ้นมาเว้าหลายก็อย่าห่างนะจ๊ะเนาะทุกคน อืม แซ่บ อืมได้ฮะ อืมนะ กินน้ำสาวเลยหน่อยจ้ะพี่น้องจ้ะ อืม กับซอสพริกเผ็ดๆอีกแล้วจ้ะพี่น้องจ๋าแต่คนละยี่ห้อเนาะจ้ะเนาะ มื้อนี้ลองอัน พริกยี่ห้อน้ำจิ้มยี่ห้ออื่นจ้ะทุกคนจ๋า อืม ไก่งวงอืม มื้ออื่นเช้าแล้วหน่อยก็จะได้ กรอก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 กันเนาะจ้ะนะ อืม โอ้ยขออนุญาตนะจ๊ะทุกคนจ๋าลองนะจ๊ะนะ อือหือ เต็มเต็ม อืม ถุงมือใส่น้ำบัด นี่เลยจ้า โอ้ยฮอดไก่งวงเพื่อจะมีเอ็นจ้ะทุกคนจ้ะ อืม มา อืม อืม อือหือ เปลืองแบบอืม อืม ขอ ได้ไก่งวงอย่างพี่น้องจ๋ามันน่องใหญ่น่องโตแท้ แหม่ อืมอืม ผู้ใดด่าก็ด่าโลดเนาะจ้ะเนาะ <laughs> หิวจ้ะ อย่าด่ากันนะจ้าทุกคนจ๋ากินแบบนี้แหละจ้ะมันจังสะใจเนาะจ้ะเนาะยกสดเลยจ้ะ อืม มันจะเอ็น อืม ไก่งวงน่องเดียวจ้ะทุกคนจ้ะ สาวเรือหน่อยเต็มท้องพายะเนาะจ้ะเนาะ เต็มท้องเลยจ้ะ อืม อืมครับ เผ็ด อืม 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 โอ้ยเผ็ด เผ็ดแล้วนะเจ้าทุกคนจ๋าโอ้ย ไก่งวงอย่างไม่ใหญ่แค่ อืม